สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับ Don't Starve Together ซึ่งตัวละครที่ผมจะนำมาแนะนำวันนี้ก็คือโดฟลามิงโก้นั่นเอง จะเป็นยังไงเรามาชมกันเลยครับฟลามิงโก้เนี่ยมาพร้อมกับอุปกรณ์ 4 อย่างด้วยกันก็จะมีผ้าคลุม มีใยสีดำ มีเข็ม แล้วก็มีแท่งสีขาวๆด้วย ซึ่งผ้าคลุมเนี่ยจะช่วยลด damage ที่จะได้รับนะครับ แล้วก็เพิ่มความอบอุ่นให้นิดหน่อยในช่วงฤดูหนาว ส่วนใยสีดำเนี่ยก็จะเป็นอาวุธของฟลามิงโก้ซึ่งเรามาดู stat ของฟลามิงโก้กันดีกว่าฟลามิงโก้เนี่ยมาพร้อมกับค่าเลือดที่มากเลยนะครับที่ 250 ค่าความหิวที่ 160 ส่วนค่าสมองที่ให้มาน้อยนิดมากเลยครับที่ 100 เรามาดูกันว่าอาวุธของฟลามิงโก้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งใยสีดำๆเนี่ยสามารถโจมตีศัตรูในระยะไกลได้นะครับ แต่ damage ของมันนี่จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่พอเราโจมตีใส่นกหรือใส่ศัตรูทั่วไปเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นใยสีขาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งใยสีขาวๆเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ที่จะสามารถตรึงศัตรูให้อยู่กับที่ได้ประมาณ 4 วิ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีมากๆเลยนะครับที่ทำการโจมตีศัตรูแล้วจะให้ศัตรูเนี่ยอยู่นิ่งๆ พอเราเล่นเป็นปาร์ตี้เนี่ยโอ้โหจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ skill นี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมว่าเอฟเฟกต์ไอ้ใยสีขาวๆมันก็ยังดูแปลกตาอยู่ดีนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์เข็มของฟลามิงโก้สามารถทำอะไรได้บ้าง เข็มเนี่ยสามารถ heal เลือดให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ heal เลือดให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ได้ด้วย ส่วนข้อดีของเข็มเนี่ยก็คือว่าพอเวลามัน heal stat ต่างๆของเราก็จะไม่ลดไปด้วยนะ เหมือนเรา heal แบบว่า heal แบบฟรีๆเลยอะไรประมาณนี้ เสร็จเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้แท่งสีขาวเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง พอฟลามิงโก้กดใช้แท่งสีขาวเนี่ยก็จะทำการร่ายเวทแล้วก็เรียกโอ้โห tentacle สีขาวยักษ์ออกมาแบบนี้เลยครับ แล้วก็จะทำการโจมตีศัตรูรอบๆ tentacle นั้นด้วย ซึ่งระยะเวลาการโจมตีก็ตั้ง 1 นาทีนะซึ่งเป็นอะไรที่ดูโอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยครับ <laughs> แต่ข้อควรระวังก็คือพอเวลาเราใช้เนี่ยค่าสมองเราก็จะลดตั้ง 30 เลยนะครับ และค่าเลือดก็จะลดตั้ง 35 เนี่ยเราควรระวังเวลาเราใช้ดีๆนะครับยังไงก็ตามแต่ฟลามิงโก้ก็ยังเป็นตัวละครที่มี skill ที่ค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะ tentacle เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวโดฟลามิงโก้ครั้งนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ ครั้งหน้าผมจะนำตัวอะไรมารีวิว อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน See you ครับ